ห่วง
โดยว่าสิ
เป็นห่วงทางอ่า น้องสาวบ่าวเก้า
โดย
เพราะว่าผู้หญิงอ่าเลี้ยงลูกผู้เดียว
โดย
แล้วก็มีลูกน้อยอีกบาด แล้วก็สินอนผู้เดียวอยู่ในตู้พัน มันสิบ่คือได้บ่าวเก้า
โดยเพราะว่ามีพ่อมานอนนำอยู่ให้เพิ่นให้พ่อมานอนนำเพิ่นว่าซี่แหละ
โอ้พ่อมานอนเฝ้าบ่
โดยโดยแม่นแล้ว
พ่อนอนอยู่เฝ้าอยู่นอก
โดยแม่นแหละอันก็คืออันตราย เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาก็ขอบบุญคุณหลายๆเด้อที่ได้เป็นห่วงเนาะก็แม่นแม่นเลยแหละเนาะค่ำกลางคืนมาก็บางทีคนร้ายกันผิดกันเนาะว่าซั่นเนาะก็
อ่า แม่น
มาก็คือว่าแหล้วมีดมาปาดคอก็ ตายละละอะแหละพี่น้องเอ้ย
ต้องระวังเด้
โดยโดย
อ่าหรือว่าทำอยากให้ดีกะ
โดย
อ่า อยากให้ดีเลยกะสิ่งที่ว่าป้องกันได้ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่า เอฟ ซี ของตุสิทธิ์เบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อยู่ทางอ่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องมื้อนี้ตุสิทธิ์ก็ได้อ่า แวะเวียนมาหาทางอ่า สาวแก้มพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสาวของ อ่าบ่าวเก้าสู่ชีวิตพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าไป เอาเข้าไปให้สาว บัว ไม่ห่างสู่ชีวิตมากับบ่าวเก้าพี่น้องเนาะ ก็ได้หลังจากนั้นก็ได้แวะมาหาสาวแก้มบัดนี้เนาะ ก็มาเพื่อเป็นกำลังใจ ให้สาวแก้มและก็มาถามเบิ่ง มาอัปเดตเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจะได้แน่แล้วเนาะ ผัวได้กลับมาแล้วบ่ หรือว่าจังใดพี่น้องเนาะแล้วก็ สิได้มาปรึกษากันกับทางบ่าวเก้านำแน่ ว่าจะเอาจังใดกับ น้องสาว แล้วก็สิแนะนำแน่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สิแนะนำแน่ว่า คันสิ ปะเพิ่นนอนผู้เดียวแบบนั้นก็ มันก็อันตรายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สบายดีเด้อบ่าวเก้า
โดยสบายดี
อ่ะมานั่งพี่ก็ได้บ่าวเก้ามานั่งใกล้ๆกันก็ได้ นั่งพี่นั่งคุยกันคือหมู่คือคู่รถสบายรถบ่าวเก้าเอ้ย
โดย
นั่งอยู่ห่มเมื่อกกไม้นี่นะคักพันยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หาชื่อบริมีได้อยู่เมืองไง
โดย
ห่มแบบนี้
แม่น
อ่า ก็สิมานั่งล้มมันก่อนจะน้อยจังย่างเข้าไปหาน้องสาวเจ้าเนาะ
โดยโดย โดย มันเป็นอยู่ในห้องบ่หรือว่าคนเป็นคนตัวดำบัดนี้นะ
อ่า มัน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 แบบนี้เลยบอกเอาไว้อัน
มันมืดเนาะห่มเนาะ
กล้อง ไอโฟน เขาจะแบบนี้คันถือบอลนั่นนั่นแน่ละก็จะ
อ๋อ โดยโดย
อันเด็กคันว่าให้ข่าวกับปั๊บแซงขึ้น อ่า
<laughs>
ก็ข่าวแล้วบัดนี้เนาะ
โดยเขาแล้วบัดนี้
ข่าวแต่ว่ามันจะเหลื่อมได้บัดนี้
โดย
อ่าเข้าเข้าเรื่องก่อนเนาะบอกเอาเนาะ
โดย
อัน เป็นอะไรเรื่องอันน้องสาว ผัวเพิ่นก็ยังบ่ได้กลับมาบ่
ยังเพิ่นยังบ่ได้กลับมาบ่สิเด้อ
อืม
ยังบ่ได้กลับมาหากัน ไอ้ต้นแต่หลานนั่นแหละทางเพิ่นก็ ฮ้องหาพ่ออยู่ตลอดทางว่าเขาก็อีต้นจะเฮ็ดได้ดีว่าสิเด้อ
อันน้องพลอยน่ะบ่
โดยโดย
อืม เพราะว่าน้องพลอยรู้จักความเลยเนาะ
โดยแม่นแล้ว
น้องพลอยนี่ เบิ่งก็คือว่าติดอ่า ติดติดพ่ออีกอย่างเนาะน้องพลอยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งไปใช้ก็แล่นไปแต่น้ำพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
น้องพลอยนะ แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องก่อน โอ้บอลตั้งอะ <laughs> อยากให้เห็นบอลตั้งเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ บอลตั้งนี่เอาเงาเงาไม่สั่งไพ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ตั้งกล้องก็ได้ โอ้คือว่าลูกสาวเพิ่นก็ถามหาแต่พ่อบ่
แม่นแม่นแม่นบ่สินั่นแหละ
อืม ว่าจักควมเลยเนาะน้องพลอยเนาะ
โดย
ว่าสิมา อ่านั่งนั่งลิ้นก็ปรึกษากันนะ ก็บอกเก้าเพราะว่าก็มี เอฟ ซี หลายๆคนเป็นห่วง
โดยบ่สิ
เป็นห่วงทาง น้องสาวบอกเก้า
โดย
เพราะว่าผู้หญิงอ่าเลี้ยงลูกผู้เดียว
โดย
แล้วก็มีลูกน้อยอีกบาด แล้วก็สินอนผู้เดียวอยู่ในตู้พัน มันสิบ่คือได้บอกเก้า
โดยเพราะว่ามีพ่อมานอนนำอยู่ให้เพิ่นให้พ่อมานอนนำเพิ่นว่าซี่แหละ
โอ้พ่อมานอนเฝ้าบ่
โดยโดยแม่นแล้ว
พ่อนอนอยู่เฝ้าอยู่นอก
โดยแม่นแหละอันก็คืออันตราย เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาก็ขอบบุญคุณหลายๆเด้อที่ได้เป็นห่วงเนาะก็แม่นแม่นเลยแหละเนาะค่ำกลางคืนมาก็บางทีคนร้ายกันผิดกันเนาะว่าซั่นเนาะก็
อ่า แมน
มาก็คือว่าแหล้วมีดมาปาดคอก็ ตายละละอะแหละพี่น้องเอ้ย
ต้องระวังเลย
โดยโดย
อ่าหรือว่าทำอยากให้ดีกะ
โดย
อ่า อยากให้ดีเลยกะสิ่งที่ว่าป้องกันได้อะไรก็ต้องแบบว่า ให้มานอนน้ำอ่าละ เอฟซี
ในตู้
หลายคนก็อยากให้มานอนน้ำในตู้นี่ก่อน
โดยประสิทธิ์
แล้วก็ว่าซั่นก็ แต่ว่าคันว่าสีนอนนี่พอเฒ่ามานอนเฝ้าน้องไอเดียอีกเด้ซะ
น้องนอนนำกันครับอันนำอันแม่น้องพลอยนั่นแหละ
น้องไอเดียนี่นอนน้ำแม่น้องพลอยบ่คุมื้อนี่
โดยโดยโดยแม่นแหละ
อืม หรือว่า หรือว่าคันว่าขึ้นเฮือนแล้วนี่ ให้แม่น้องพลอยนี่ นอนอยู่น้ำน้องไอเดียบ่หรือว่านั่นใดเนาะ
สิว่าสิให้อยู่นำ
แบบสั้นบ่
อัน น้องไอเดียนี่แหละ
ถึงจะวางแผนได้
โดยตามได้ขึ้นเฮือนขึ้นศาลซะก่อนหั้นแหละพอได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้หลานกินไปโรงร่ำโรงเรียน
อืม โอ
พอ้ได้นึ่งข้าวสู่พ่อกินหั้นแหละ
ก็แจ้งบอก เอฟ ซี นำเนาะ
<laughs> โดยโดยโดย
อ่ายันเพิ่นสิว่าอ้าวคือมาอยู่เฮือนน้องไอเดียเพราะว่า
โดย
เพราะว่าก็ว่ามันก็เกิดอ่า สถานการณ์แบบนี้เนาะ
โดย
แล้วก็อีกอย่างก็ อืม อ่า สาวแก้มเพิ่นนอนนำเฮือนน้องไอเดียก็จะสิได้อัน หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำคือบอกกล่าวว่า
โดยแม่นแหละ
เบิ่งเรื่องความสะอาดของน้องไอเดีย
โดยโดย
แล้วก็ความปลอดภัยของสาวแก้มมันก็สิมีหลายขึ้น
โดย
เพราะว่าพ่อก็อยู่อยู่น้ำ
โดยเฮือนเราก็มีประตูประต่างอย่างดี
น้องไอเดียพร้อม และเฮือนก็มีประตูอย่างดีเพราะว่า
โดย
อันนี้เฮาเรื่องสมมุติเนาะพี่น้อง
โดย
คือเฮาเบิ่งในข่าวเฮาก็คิดย้านเนาะ
แม่นแม่น
คิดย้านแทนเพราะว่าคือในข่าวเฮาเห็นคันว่ายุ่งเกี่ยวกับตัวนี้นี่มันสิมีเรื่องนึงเรื่องถึงประสาทหลอนถึงอ่าคลุ้มคลั่งถึงคิดเครียดคิดร้ายแล้วก็สิ
โดย
อ่าหน้ามืดมา
โดย
อาจสิมาหาคนเป็นเมียเนาะ
แม่นแม่น
สิมาเฮ็ดแนวบ่รับบ่ดีใส่ในสมมุติเนาะสมมุติเด้พี่น้องในสมมุติเด้อยันว่าเพิ่นฟังคลิปนำเพิ่นสิเครียดสิร้ายก็บ่แม่น
โดย
คันว่าได้ฟังคันว่าเพิ่นได้ฟังเนาะหรือว่าพี่น้องเพิ่นได้ฟังก็อยากฝากบอกว่าให้ไตร่ตรองเบิ่งดีๆเนาะ
โดย
อ่าอยากให้ปรับตัวเข้าหากัน
โดย
ตัวใดเออคำว่าตัวใดบ่ก้าวว่าบ่ก้าวเฮ็ดผิดคำบ่ก้าวผิดอะไรก็สิให้บ่ก้าวยอมรับผิดไป
โดย
เนาะ
<laughs> โดย
คำว่าตัวใดมันบ่แม่นตัวใดบ่ก้าวเฮ็ดบ่ถูกหรือว่าไผเฮ็ดบ่ถูกก็สิให้ปรับปรับเปลี่ยนขอแต่ว่าเจ้าต้องเปลี่ยนคือกันได้ต่างคนต่างเปลี่ยนนำกันได้
โดยโดยแม่นแล้ว
อ่าเรื่องที่ว่ามันบ่ดีนี่ก็คือบ่เอาเลยหั้นนะพี่น้อง
โดย
มีโอกาสก็อยากเว้าอยู่กันว่าเพิ่นสิรับฟัง
โดย
เพราะว่าเฮานี่สิเป็นสักขีพยานให้แล้วก็สิเป็นสะพานให้ทุกคนเบิ่งหั่นแหละเนาะบ่ก้าว
โดยโดย
สมมุติว่าบ่ก้าวนี่ผิดเรื่องที่ว่ายืมเหล็กยืมค้อนตีนี่ก็บอกคันว่าบ่ก้าวผิดอีหลีบ่ก้าวก็ยอมรับแล้วก็
โดย
คันว่าเพิ่นอ่าดีกับลูกกับเมียเพิ่นเพิ่นเซาทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องสิ่งที่บ่ดีก็บ่ก้าวก็ห้ามแตะบัดนี้ของเพิ่น
โดยโดย
ก็แบบนั้นเนาะแต่ว่าพี่น้องกันคิดคิดใช่ว่าคันว่าอ่าเครื่องของชำนี้เนาะเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันว่าจังซั่นเนาะ
โดย โดย โดย
บ่ก้าวก็ยืมนำคนเป็นเมียเนาะ
โดย
มันก็บ่สมควรพี่น้องเนาะ
โดย
แต่บ่ได้พร้อมพูนเพียงพี่คันว่าคันว่าคือบ่กล้าเว้านะมันคันว่าคือความจริงนะผมข่อยก็ว่ามันมันบ่สมควร
โดย
เนาะคนเฮาต้องมีเหตุผลหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
คันได้ว่าได้ฟังคันว่าเพิ่นได้ฟังเด้อเนาะ
โดย
อ่าบ่แม่นว่าสิโอ้เห็นตัวชิดมาผู้เดียวสิมาลัดตีตัวชิดเจ้าบ่จักเมื่อนี่อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะไอ้ตัวชิดมันตัวชิดก็ผ่านมาหลายคือกันของมันนี่นะพี่น้อง
โดยโดย
บ่ได้คิดย้านดอกกันเชิงหน้านะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
อ่าบ่คิดย้านจักดิคนเฮามันมีมีเบิดอ่ามุมที่ว่าบ่ดีแต่เฮาเก็บไว้ดีกว่าอย่าเอามาใช้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย โดย
นอกจากคนที่ว่าอ่าเอามุมที่บ่ดีมาใช้กับเฮาแล้วเฮาจังอ่า
โดย เอามาใช้
มาใช้ป้องกันตัวพ
โดี่ย
น้องไอ้เนาะอ่าอันนี้ก็คือบ่อยากให้มาเว้าอยากให้หักกันแพงกันดีกว่านะเนาะ
โดยโดยว่าซั่น
แห่งเต็กบ่ก้าวแห่งอยู่ใกล้ได้นี่
โดย
บ่ก้าวผัดคันบ่ปกป้องผัดบ่ได้
โดยแม่นแล้ว
น้องเนาะ
โดย เฮ็ดได้ก็ชีวิตน้องเฮาให้เนาะเฮ็ดได้ก็ได้ซะนะ
แม่น
ขนาด
คันผัวคันไผมีน้อง จะเข้าใจทุกคนเลยเนาะ
โดย น้องไผไผก็แพงลูกไผไผก็แพงพี่น้องเอ้ย
อ่า ไผมีน้องไผมีลูกไผมีอ้ายไผมีน้องว่าซั่นซะและถือ
โดย
คนอื่นมาข่มเหงเต็งเอิกโดยที่บ่มีเหตุผลนี้ เฮาสิเข้าใจ
เฮาก็เป็นผู้สะเทือนใจเฮาก็ได้
แม่นเฮาเฮาสินั่งเบิ่งบ่ได้ดอก
โดย
บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮาก็ต้องได้ บอกตอบโต้แน่ได้สอนแน่
โดยโดย
ก็ต้องบ่เว้าแฮงเว้าค่อยแน่
โดย
นั่นแหละ นอกจากว่า คนเฮานี่นะน้องเฮานี่ บ่ดีเฮ็ดผิดเฮ็ดบ่ดี เออแล้วยังไปด่าลูกด่าผัวนั่นแม่น
แม่น
สิบ่ให้ สิให้น้องเจ้าของพี่กันนะ
แม่นแม่นแม่น
แต่เฮาบ่ได้ต้องต้องแบบว่าคือความหมายเฮาบ่ได้พร้อมน้องเฮาเนาะ
โดย
เฮาบ่ได้พร้อมน้องเฮาเด้ เฮาอันเป็นกลางให้ว่าจะเฮาผู้เป็นอ้ายเนาะ
โดยโดยบ่สิ
อันนี้ก็เช่นกัน เฮาก็ต้องเป็นกลางแล้วก็คันสมมุติว่าเขากลับมาก็ถามว่า บ่พอใจหยัง
โดย
นะ แต่ว่าพังเสาแก้มว่าเสาแก้ม พอแล้วว่ะ แต่ว่าอีตนเด็กน้อยว่าไปบอกกล่าวว่าอีตน
โดย คิดอีตนนี้น้อยไปก็คิดอีตนนั่นแหละ
เนาะ
โดย
หากสองเดือนหนึงพี่น้องเอ้ย
จักสิเฮ็ดได้อยู่ได้กินวัดใด
สิ
สิไปหาอยู่หากินก็ยากบัดนี้เด้อ
เจ้าแก้มเนาะ
โดยคือลูกน้อยๆแดงๆครับปะลูกไว้ก็ให้บัดนี้สิไปนำไผ
หรือว่าสิอองหรือว่าสิอองลูกเขาป่าบ่ ไปหาฮักหน่อไม้
<laughs> ย้านยุงกัดลูกบัดนี้
เล็กน้อยเนาะ
โดย
มันสิเป็นแบบตามมีตามเกิดได้บัด
โดย ถ้าใหญ่ลื่นนี่ก็ซ้ำน้องพลอยก็ใครแน่ดอกสิได้ยั่วนำไปไปนำไปก็ได้นะ
ก็เบิ่งก่อนเนาะเบิ่งไป
โดย
คันว่าเพิ่นอาจจะว่าเงียบเลยแล้วก็ เพิ่นก็บ่มาวุ่นวายก็อ่ะก็อย่า
โดย
เด้อบ่ก้าว
โดย
คันว่าบ่มาวุ่นวายต่อกันเลยคือว่าปะกันแล้วแล้วเลยเด้
โดย
ปะแล้วแล้วก็มีแต่เฮาก็เบิ่งเอาเลี้ยงเอาหลานเฮาก็ได้เลี้ยงซอยกัน
โดยว่าสิเด้อ
นั่นแหละ
เบิ่งใส่กันนี่แหละ
อ่าข้อยก็สิมาเยี่ยมมายามตลอด แล้วก็คันว่าเขาบ่เพิ่นบ่มาให้บ่มาต่อแย่บ่มาหยังเลยก็
โดย
ก็ทางไปทางมันว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดยก็ต้องจำเป็นเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นแล้วก็คันว่าอนาคตมีผู้บ่าวมา ฮักสาวแก้มนี่ก็อย่ามาห่วงได้แหละ
โดย
ห่วงบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเฮาตาขาดกันเลยเด้
โดยแม่นแล้ว
ห่วยว่าบ่ได้เด้เถื่อภูมิเขาสงสารเมตตาเขาก็
โดย
หักนำเด้
โดย
เขาสิ
เดี๋ยวเพราะว่าเฮ้ยเมียข้อยได้เพราะว่าติ
โอ้บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วเออจะน้อยนี่ลูกเราใหญ่นี่แล้วเฮ็ดเกี้ยงกล้วยนี่ก็
บ่ได้แล้วนี่น่ะเนาะ
ไปลอยแล้วหั่นโอ้
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะคนหุ่นห้อยบ่ได้ขี้ร้ายเนาะ
โดย
เออเจ้าสิมาแบบโอ้ยว่าอ่า
มาห่วงมาหึงบ่ได้เด้เนาะ
โอ้บ่ได้แล้วบ่ได้แล้วผิดแหละเจ้าผิดแหละเจ้าสิ
โดย
มาหึงมาห่วงเอาหยังตอนนี้อะไรแบบเพลงอะไรเนาะตอนมีคือบ่ฮักษาซะเนาะพี่น้องเพลง
โดยสั่งผู้ใหญ่บ้านจับไปแล้วเนาะ
โอ้เพลงเว้าเห็นบ่ นั่นตอนมีคือบ่ฮักษานะพี่น้องเนาะอ่า นี่แหละเพิ่นเว้าอยู่อ่ะสินั่งปรึกษากับบ่าวเก้าประมาณนี้เดี๋ยวสิเข้าไปเพิ่นอยู่เฮือนบ่
อยู่เฮือนอยู่เฮือนอยู่
เพิ่นน่ะที่นี่มานั่งจังได้นั่งร่วมกันกับบ่าวเก้าอยู่นี่เพิ่นคือว่าอาบน้ำ
แม่นอาบน้ำให้ลูกชายเพิ่น
ลูกน้อย
โดย
บัดนี้เฮาก็สิเข้าไปหาเพิ่นเนาะบ่าวเก้าเนาะ
โดยโดยบ่สิ
เพราะว่าก็สิได้เอาเงินไว้ให้เพิ่นซื้อนั่นซื้อนี่เล็กน้อย
โดยโดย
เงินข่อยเองนี่แหละข่อยก็มีบ่หลายแต่ว่าก็
ขอบคุณขอบคุณเด้อว่าสิขอบ
ช่วยอยู่ โดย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 ช่วยๆกันบ่เก้าบ่เป็นหยังดอก
หลาย โดย
ไปเอาเข้าไปหาน้องสาวเจ้าบ่เก้าเอ้ยไปพี่น้องไปอันนี้เพิ่นก็ได้พอแน่มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
จัก
กับบ่เก้านี่แหละเนาะ
ใส่เสื้อผ้าแล้วหรือบ่ลูกเพิ่นก็ได้
อืมไปเบิ่งอ่าสิ้นเพิ่นเอาเอาขึ้นในเด้ออันอ่าอูเพิ่นน่ะ
ยังบ่ทันแล้วอยู่
ยังบ่ทันแล้ว
ใส่เสื้อผ้าอยู่
เออเอาข่อยถ่ายไกลๆเพิ่นก็ได้ดอก
โดย
อ่าเฮือนเพิ่นกันเนาะ
โดย
บอกขอโทษเนาะพี่น้องอ่าเถียงหน้าอยู่บ้านข่อยยังใหญ่กว่า
โดย
อ่าเนาะ
ไม่ใช่คนเริ่มจุดเริ่มต้นตีค่อยก็กระต๊อบโอ้ยน้อยกว่านี้บ่ค่อยนะ
แต่ว่าเห็นอะไรเนาะเพราะว่าคนเฮามันเลือก
เลือกบ่ได้มันผมใครเกิดมาก็อยากมีอยากรวยบางคนนั่นแหละว่าสิได้
โดย
ใครก็ได้บ่มีใครเกิดมาแล้วอยากทุกข์รถ
คันว่าเจ้าแก้มนี่สิเฮ็ดสิหาได้นี่ซ้ำน้องพลอยนี่ก็ยังป้าบ่ได้เนาะ
ป้าบ่ได้แล้วคันว่า
คำบ่ซ้ำน้องไอเดียพุ่นเนาะ
โดยโดยซ้ำนี่ก็ยังเบาแน่นะเพราะว่าเฮาจะได้ยั่วปลิ้นทางใดก็ได้นะว่าสิ
ให้ไปน้ำผู้ใดก็ได้เนาะ
โดยไปอยู่นำลุงก็ได้หรืออยู่นำไผก็ได้
ต้องประมาณ
อยู่นำแม่ตู้พ่อตู้ก็ได้
อีกห้าปีบ่ได้หมอน้อยนี่ฮอดห้าปีบ่ได้พี่น้องเนาะ
โดย
เพราะว่าซ้ำสามปีนี่ปะได้อยู่บ่สามปี
สามปีนี่ก็พอป้าได้อยู่
สมมติว่าสาวแก้มอ่ะตั้งหลักปักฐานและสามปีลูกใหญ่สามปีและอยากไปทำงานอยู่ไทยจังซี่
โดย
เฮาก็ฝากไว้นำพี่น้องก่อนบ่
โดยโดยฝากไว้น้ำเราเก้าก็ได้
เพราะว่าสาวแก้มก็ยังอายุยังอนาคตเดยังมีอยู่
โดย
เฮาก็
ยังน้อยยังหนุ่มอยู่
คันว่าปะเลิกอะไรก็พูดแหละไทยพูดแล้วข่อยว่า
โดยแม่
คันหาอยู่ลาวเฮาก็บ่พอสิได้ดอก
บ่พอสิได้กินดอก
ไปไทยอย่างเดียวเลย
โดย
ไปสู่อ่าเงินเดือนอยู่ไทยพูดแหละ
โดย
มีเงินเก็บเงินเหลืออีกเนาะบ่ก้าวเนาะ
โดยโดยให้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านไปหลายภาคหน้าปีก็ได้นะท่านนะ
เพิ่นยังนุ่งส่งให้อยู่เนาะ
โดยบ่กล้าเข้าไปใกล้เพิ่นยันผิดกฎ
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้นุ่งเครื่องเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยยังบ่ได้นุ่งเครื่องเบิ่งให้แม่เพิ่นปลดอันนั้นก่อนเนาะอันนั้นลูกก็กำลังเป็นตาแพง อันเพราะว่าเฮือนเพิ่นใกล้ใกล้กันเลยเนาะกับกับเฮือนเจ้าเนาะ
โดยโดยแม่นแล้ว
ใกล้ตอนเช้าตอนยังก็เห็นเพิ่นย่างไปย่างมาอยู่บ่
เห็นอยู่เห็นเห็น
อืม
เพิ่นก็ไปหาปั่นข้าวปั่นน้ำไปไปนำหมู่เพิ่น
อืม
เออเฮือนพ่อเฮือนแม่เพิ่นนั่นน่ะ
ปู่ปู่ย่าเพิ่นก็มาเยี่ยมมาหยังหลานอยู่บ่
บ่มาเลยบ่ได้มาเลย แต่แต่อยู่ไผก็ยังบ่ได้มาเลย
บ่เคยมาเลย
บ่เคยมา
อยู่กรรมนี่เลย
โดย
อ่าเจ้าพี่น้องเนาะ โอ้ อ่ะ
คนเฮาน่ะก็สร้างใจดำได้คนเฮานี่เนาะว่าซั่น <laughs> ไป
ไปขึ้นไปไป ไปขึ้นไปลูกขึ้นไปเทิงพู
ไปแล้วอะไปไปขึ้นไป
นี่นี่แหละเบิ่งเอาบ่ก้าวเอ้ยหลานเฮาเฮ็ดได้ซะ
โดย
เทื่อเทื่อใหญ่ได้กินแห้งเขาก็มีเด้
แม่นล่ะ
ว่าบ่ได้เด้ ข่อยกันนี่แหละมึงเทื่อใหญ่อย่าลืมข่อยเด้อ
<laughs>
เด็กๆเอ้ย บอกน้องไอเดียอยู่
โดย
เออข้าเฮามีทางใหญ่เฮาสิชื่ออันรถวิโก้ให้เจ้าพุ่นน่ะ น้องไอเดียก็ได้
<laughs>
ใครอยู่ข่อยมีหลักฐานอยู่ในคลิปไปแหละ มื้อใดเพิ่นมีข่อยสิเปิดคลิปแล้วให้เพิ่นเบิ่ง
โดย โดย
อ่ายังอันนี้ตะปูกระทอนเลยนี่หัวคันไดนี่
ถอนถอนระวังเด้อบ่ซิเด้อ
เออตอกให้เด้อบอกกาวเอ้ย
โดยโดยบ่ซิ
หาแนวเน็บใช่แน่นี่
โดย
ดึงนี่ตกได้นี่
หงายท้องข้างล่างเอาแล้วเนาะ
อ่า แม่น เป็นอะไรสาวแก้มสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
จักมือได้อยู่ผู้เดียวอยู่กับลูกนี่
หลายมื้อแล้ว
หลายมือแล้วบ่
โดย
เป็นได้ได้เรื่องหัวใจเขายังละเริ่มทำใจได้แล้วบ่
โดยเริ่มไข้ขึ้นกว่าเก่าแล้ว
อืม
จักแลหลายมื้อหลายเว้นไปหลายเดือนไปก็บ่ยังบ่จัก
คันสิไข้ก็ไข้นำอ้ายเพิ่นเพิ่นให้กำลังใจมาตลอด
อื
ทางบ่าวเก้า
ม
ก็พอ
เออเฮาก็อยู่น้ำคิดว่า สมมุติว่าเนาะอันนี้สมมุติเด้อบ่ได้ว่าอันให้ปะให้เลิกสมมุติว่ามันเป็นไปบ่ได้กลับมาหากันบ่ได้อะไรกะ
โดย
โดย
อยู่น้ำลูกอยู่น้ำไอ้น้องเฮานี่แหละ
โดย
โดย
จนลูกใหญ่ลูกหยังคันว่า อยากอันมีไม่ก็บ่ว่ากันดอกอันนั้นเนาะ
โดยบ่ซิ
บ่ห้ามดอกอันนะ อ่าหรือว่า บ่อยากมีและเบื่อและก็บ่ว่ากัน
โดย
สาวบัวก็บ่เห็นบ่จน
เอา
แม่นยังฮะแม่นยังฮะ
เอาหลานก่อนเพิ่นอยากกินนม
สาวบัวก็จน
อ๋อ
บักใหญ่หนึ่งลูกกันเนาะยังบ่มีอยู่เท่าคู่มือนี้เพิ่นว่า
โดย เพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นก็จนใหญ่ๆๆเนาะเพิ่นก็ได้เพิ่น้ก็ลูกสองคนคือกันเพิ่นก็ได้
โอ ลูกสองคนคือกันเนาะบอกเก้า
โดยโดย
แล้วกับปะผัวถิ่มแต่น้อยไปสิบ่เรา
แต่น้อยๆ เพราะว่าคือว่าน้องกุ้งน้องแก้มมันก็ใหญ่เติบส่ำน้องพรนี่แล้ว
อืม โอ้ทำน้องพลอยก็ถือว่ายังน้อยอยู่ดอกทำนะ
อ่า โดยเพิ่นก็พอดีโตไปไทยไปไปหาไปไทยไปหาเงินหาทองอยู่พุ่นเพิ่นก็ได้
อืมผัวเพิ่นนี่ก็ย้อนแมงตัวนี้บ่จังเลิกนี่
บ่ก็ เพิ่นจักเพิ่นสาเหตุหยังอันนี้ก็บ่รู้จักนำครอบครัวเพิ่นนี่ก็ได้
โอ้ ยันว่าบ่ก้าวอันอยู่ใกล้แล้วฮู้จักเห็น
บ่บ่เห็นจักเทื่อดอก
อืม
เนี่ยเป็นหยังบักล่ะเออ
อยากกินนมแล้วคอยก็ดิ
เออ
เพราะว่า
เออ
เฮาก็ยังมีอันนั้นอยู่อนาคตอยู่ดอกถ้าเฮายังน้อยอยู่เนาะ
โดย โดย โดย
โดยแม่นละ
เฒ่าก็บ่ว่าดอก
จะมีจะพูดน้อยๆแล้วกินข้าวกล้องอยู่
อ่าอดเอา
น้องก็ไปหาเงินบ่ได้จะเฮ็ดได้ได้ ทางบ่ก็ก็รอใบพินยังบ่มีใบพินคันมีได้ใบพินยังใครแน่ พอได้ยื่นพอได้ช่วยเหลือน้องนำแน่
อืม อืม กินแล้วนั่งลงนั่งลงอ่าระวังตกเด้อ ฮ้อนซ้ำเนาะอยู่นี่กันเนาะ
โดยฮ้อนครับ
โดย
ต่ำๆนี่ ทำฮ้อนกะไปหานั่งอยู่ห้องไม้ห่มตอกพุ่นแหละแถวบอนมันเย็นพุ
โดย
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 อ่า
เดี๋ยวสิหามเตียงนี่ไปให้เพิ่นไว้ห่มพุ
หามเตียงผู้ไปไว้อยู่ผู้บ่เก้าไอ้เด็กน้อย
โดยโดย
อากาศมันนี่อยู่ยากเด้
แม่นล่ะ
แม่
อยู่นั่นเย็นซ้ำเป็นบ่เฮาไปนั่งถ่ายคลิปกินนี่
โดยโดยเย็น
แม่
เย็นคักซ้ำ
ห่มไม้ธรรมชาติ นอนเล่นก็ได้
อืมมันนี่นี่พ่อบ่มานอนเผา
โดยบางเทื่อข้อยก็เมือนอนนำแม่
อ่าแบบนั้นแหละกลางคืนอย่านอนเด็ดขาดเด้อ
โดย
ผู้เดียวอยู่กับลูกอย่านอนเด็ดขาด
อันตรายเนาะบ่ซิเนาะ
คือคิดว่าเขาสิมาคันเขาอยากมากะ
เออ
คันคันคันเพิ่นอยากมาคืนก็ต้องมา มาแบบใหม่แล้วบัดนี้มาต้อง
โดย
มีการบอกสอนกันได้
โดย
ต้องมีคันคอกันข้างไหม
โอ้ต้องมีการบอกสอนกันข้างแน่ให้ผู้ใหญ่ครับฮู้แล้วก็นั่งล้มกันว่าเออ ตัวใดบ่บ่ถูกต้องตัวใดบ่มักไผบ่มักแบบใดคันว่าสิให้โอกาส เรื่องผัวกับเมียแต่ก็ต้องเว้าให้ผู้ใหญ่รับฮู้แล้วก็ คักแน่บ่แม่นว่าอยากไปก็ไป
โดย
อยากมากก็มา
อยากมาก็มา
โดย
อ่าบ่แม่นว่า
ไปลามาครอบ
บ่แม่นว่าอัน อยากห้ามบ่ให้เจ้าอันเห็นหน้ากับผัวบ่แม่น
โดย
โดย
เพราะว่า เดี๋ยวมันมันสิเกิดความรุนแรงขึ้นอีก
โดย
อ่านะ
โดย
เพราะว่าต้องให้ผู้ใหญ่รับรู้นำไปมาละครอบแบบสิ
โดย โดย
อ่า เฮาสิอยาก เฮ็ดอะไรตามใจเฮาแหละบ่ได้
โดย
โดย
มาบัดนี้ต้องได้ขอกับพ่อกับแม่ได้บัดนี้
โดย จะขอใหม่แตกใหม่
ขอแม่ได้กับอ้ายได้
โดย
บัดนี้
แล้วก็ต้องอบรมกันก่อน
อบรมอีกได้
สิเปลี่ยนแปลงบ่เปลี่ยนแปลงได้บ่หรือเฮ็ดแบบเก่าเว้าแบบเก่าก็บ่ได้แหล้วนั่น
อ่า อืมคืออ้ายนี่ข่อยฟังเบิ่งว่าก้าวนี่กะเราบ่อยากให้ป้าดอกว่าอีตนอีตนหลาน แต่ว่า
ต้นลานแล้วหาอยู่หากินก็ยากว่าสิไปหาเฮ็ดหยัง
อ่า
ไปเพียง
คำว่าเพิ่นเปลี่ยนได้แท้นี่กะแห่งดีเลยเนาะ
โดย
กลับมาอยู่นำกันเป็นครอบครัวคือเก่า เบิ่งกว่านี่นะ อืม
น่ะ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 
ก็แล้วแต่อ้ายแต่พ่อแต่แม่หั้นแหละ
อืม
เราก็บ่จักแนวสิเว้าเราก็ดิ
อืมอืมเขาก็สิบ่มาดอกว่าซั่นเด้อ
ฮะ
เขาสิบ่มาดอก เบิ่งทรงเขาสิบ่มาดอก
บ่มาเลยคือข่อยเว้ากับบ่าวก้าวแหละบัดดนไปลูกใหญ่เจ้าประเทศงามเจ้าเอาผัวใหม่ที่มาห่วงก็บ่ได้ได้บัดนี้
บ่ได้แหล้ว
โดย
อ่าเฮาปะกันได้เด้เนาะ
โดย
โดย
บ่เป็นหยังเฮาก็คิดซะว่าผู้ชายก็บ่ได้มีคนเดียวในโลกเนาะ
โดยโดยมีหลายคนอยู่
แม่นแม่น
ถือว่าเฮาก็มีบุญร่วมกันซำนั้น
โดย
ซำนี้อ่าประมาณนั้นเฮาก็บ่บ่เว้าหยังหลายเฮาก็
โดย
เริ่มต้นเว้าเรื่องใหม่
ต้นสิทธิ์ใหม่
โดย
อ่าเว้าเรื่องใหม่เว้าเรื่องใหม่แหละเรื่องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละแต่ว่าช่วงนี้คือชื่อสิเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเลยเนาะ
แม่นแล้วค่าแต่ลูกเลยจ้ะ
อืมนับแต่การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้เล่นยากเนาะ
โดย
โดย
หลานนั่นแหละมาเอาซอยน้องไอเดียนะ
อย่าอย่าเฮ็ด
น้องเพิ่นน่ะ
อืม
ลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เพิ่นมาเอาซอย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดแมว
มื้อเพิ่นไปโรงเรียนก็บ่มีไผแล้วจนลูกหลับพู้นแหล้วจั่งได้เฮ็ด
อื มน้องไอเดียก็ได้เวียกแล้วเด้เนาะ
เหงาไปบักได้บัดนี้ฮะ
<laughs> น้องไอเดียก็ได้เวียกแล้วเด้เนาะได้เอาน้องซอย
โดยได้ย้อนอยู่ล้างถ้วยใส่ซอยนะสาว
อันนี้อันนี้
มาเอาน้องนี่
อันนี้นี่คนอื่นนี่บ่ได้ย่านได้นี่พอเฒ่าพอเฒ่าบ่ได้ย่านได้นี่
บ่ได้ญาติ
บ่น้องไอเดียห้องใส่บาทเดียว
โดย
โยบรถนี่ก็ได้
<laughs> น้องไอเดียตีเพิ่นเนาะ
อ่า
บอกฟังน้องไอเดียตี
มีคนแพ้เด้
โดย
อืมเวลาถ่ายคลิปก็สังเกตเบิ่งพอเฒ่าบอกให้นั่งนี่แล้ว
โดย ขนาดขนาดลุงบอกก็ยังบ่ย้านลุงให้ก็ยังบ่ย้านน้องไอเดียน้องไอเดียตีอีหลี
อืม
มานั่งดูลูกมานั่งลงดูนั่งลงดู
อ่า
ฮะสบายดีเด้อสบายดีลุงด้วยนะสบายดีลุงซิดเด้อ
จะได้ก็เป็นกำลังใจให้เด้อ
เด้
โดย
คือว่าหั่นแหละมีแต่
อบ่ซิดเด้อ เด้อ
เฮาก็อยู่อยู่กับครอบครัวเฮากับอ้ายกับ
เด้อ
ลูกเฮา
โดย
อ่าเฮาก็บ่ต้องไปอันนั้นหลายเลิกก็เลิกเนาะ
เด้อบ่ซิดเด้อ
อืม
เด้อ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 
คือว่า
เด้อเด้อ
ชวนขึ้นนอนเทิงกับเพิ่นบ่อยากขึ้นนอนบ่
แม่น
ถ้าพ่อบ่นอน
โดย
โอ้
บ่รู้จักเด้ว่าพ่อกับแม่เลิกกัน
เฮ้ยอย่าเฮ็ดกับน้องลูกอย่าเฮ็ดกับน้องแพงน้องบ่
ยังบ่รู้จักเนาะ
โดยยังบ่รู้นะ
แพงบ่น้องนี่นะฮะแพงบ่ซั่นล่ะลูกเอาเมื่อเด้ออย่าจกปากอย่าจกตาเด้อ <laughs> จะว่าแก้มน้อง
เอาบัดนี้ ค่อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เอ้ยบ่สิได้
จังใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆบ่าวก้าวพร้อมแล้วก็
โดย
อ่าสาวแก้มนำ
โดย
อืม
บ่าวก้าวก็ขอให้ได้ใบพินไวๆเนาะ
โดยบ่สิขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อบ่สิเด้อ
อ่า <laughs> อ่าเอาสาวแก้มซอยสำนี้เด้อมื้อนี้ก็ได้
โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อว่าสิ
อ่า อ่าโดยโดยช่วยๆกัน
ขอบขอบใจทางบ่สิแล้วก็ให้เพิ่นอวยพรให้เพิ่นดู
โพดบ่เป็น
บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง
ฮะก็ ทางก็ก็อันขอบบุญขอบคุณหลายเด้อบ่สิเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจให้มาสำใดขอไล่กลับไปหาคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อบ่สิก็ขอให้มีแต่ผู้รักผู้ใหญ่ฮักแพงให้เป็นสะพานบุญให้หลายๆคู่หลายๆคนเด้อสาธุ
เอาขอบใจหลายๆเนาะ
โดย
อ่า เดี๋ยวสิกลับก่อนบาดนี้ค่อยก็ได้
โดยบ่สิโดย
อ่าขอไม้หน่อยเด้อบ่าวเก้า
โดย
เอากินให้เบิดเลย
อึ๊บ
สบายดีหรือเปล่าเนี่ย
อ่าครับก่อนเด้อสบายดี
<laughs> สบายดี
มื้ออื่นเจอกันเนาะมื้ออื่นยังสิมาอยู่
โดยโดย
อึ๊บโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่สิก็หิวข้าวแล้ว
โอ้หิวข้าวหิวข้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ นี่แต่ว่ากะตอนเว้นกะมาอยู่ได้กลางคืนแหละบ่นอนเด้อคำนอนผู้เดียว อันตรายได้ญาตินะ ญาติหลายอันหลายแนว นะพี่น้องเอ้ยเนาะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆท่าน หลายๆคนเด้อที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจ ฝากเป็นกำลังใจให้ น้องสาวของบ่าวเก้าหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ผู้เดียวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้เลิกกันกับผัวแล้ว อาจจะเลิกขาดแล้วบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ฝากแน่เนาะผู้หญิงผู้เดียวเลี้ยงลูก พี่น้องเอ้ย ก็เชิมช้าอยากให้ลูกใหญ่เนาะเพื่อจะไปหาเฮ็ดเวียกทำงานได้พี่น้องเอ้ย ก็ขอทุกคน เมตตาสงสารเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าอยากช่วยเหลือเพิ่น ติดต่อหาทางตุสิทธิ์ได้เด้อตุสิทธิ์จะเป็น สะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะ สุดท้ายนี้ตุสิทธิ์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้นั่นเด้อพี่น้องเด้อ โดย สบายดีพี่น้องสบายดี